สวัสดีครับเพอร์ไซทีนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับผมก็มีประกาศอัปเดตนิดหน่อยนะครับในเรื่องของตู้กาชานะครับที่จะมาต่อตู้ทาทาระฟ้านะครับก็คือ คาเนกิเคนนะครับนี่ ร่างปิดตานะครับตัวนี้เป็นตัวละคร Limited หรือว่า Exclusive นะครับซึ่งจะการันตีอยู่ที่ 300 หมุนนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่แท็กของอาโอกิริอีกแล้วนะครับก็ ช่วงนี้นะครับแท็กอาโอกิริมาค่อนข้างเยอะนะก็ทำให้ คนที่เล่นแท็กอาโอกิริเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะช่วงนี้นะแล้วก็ ที่เหลือก็คือต้องไปรอ อายาโตะแสงนะครับที่จะ น่าจะต่อจากคาเนกิ ตะขาบนะครับผมอ่ะ ก่อนหนึ่งนะครับเราไปดูในเรื่องของ skill ของคาเนกิร่างนี้กัน ซึ่ง ก็จะเป็นคาเนกิร่างนี้เลยนะครับปิดตาเนาะหรือว่าเซิร์ฟนอกมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชันของ Combat Outfit นั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของ skill card กันก่อนนะ skill card เนี่ยเป็นการโจมตีแบบ plunder นะครับโจมตีแบบหมู่นั่นเองนะอยู่ที่ 285% ของพลังโจมตี ส่วนรูปแบบของ plunder คือ ทุก 5% ของเลือดศัตรูที่เสียไปเนี่ยนะครับ เราจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก 1.5% นะครับของ damage ที่เราสร้างขึ้น นะครับ และนอกจากนี้เนาะถ้าเกิดเราตีศัตรูที่ติด fear เนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก 80% ของ ATK นะครับที่เราสร้างขึ้นนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ skill card ไม่มีอะไรมากนะเป็นตัวตีหมู่นะแล้วก็ติด มีทำให้ติดสถานะอะไรพวกนี้ได้นะครับ ไม่ใช่ดิไอพวกติดสถานะมันจะเป็นของ passive เนาะ มาดู passive กันนะครับ สำหรับ passive นะครับผมเรื่อง passive แรกเลยนะปลดมา1ตัวละครนะครับผม passive แรกก็คือเมื่อฝ่ายเราเนี่ยโจมตีศัตรูนะครับศัตรูเนี่ยจะติดสถานะที่เรียกว่า fear นะครับหรือว่าถ้าเกิดแปลเป็นไทยมันคือหวาดกลัวนะ จากนั้นนะครับเมื่อศัตรูที่มีสถานะ fear เนี่ยใช้ skill นะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยก็จะได้รับอีกหนึ่ง debuff นะครับก็คือ disruption นะครับและเมื่อศัตรูตายนะครับศัตรูทั้งหมดจะได้รับสถานะ fear มาอีกนั่นเองนะครับผม และสถานะ fear คืออะไรสถานะ fear เนี่ยก็คือเป็นการลดค่าพื้นฐานของศัตรูลง 12% นะครับเป็นเวลา1 turn ส่วนสถานะ disruption เนี่ยก็คือทำให้ skill ที่ศัตรูใช้ใน turn นั้นเนี่ยไร้ผลเป็นเวลา1 turn นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า passive แรกของเขาเนี่ยก็คือเป็นการติดสถานะ2สถานะเลยนะครับผมประมาณนั้นนะ ต่อมาเป็นการปลดล็อก1ดาวนะแล้วก็ passive ของเขาเนี่ย ก็จะดูง่ายๆเลยนะครับเรา ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นตัวหลักนะครับก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเราใส่เขาเป็นช่องสำรองแล้วก็คือช่องที่5นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะ อ่ะต่อมานะครับเป็นปลด1ดาวนะครับ ปลด1ดาว นะครับผมก็คือเมื่อ ถึง turn เรานะครับถ้าตัวละครฝ่ายเราทั้งหมดที่ใช้ skill ใน turn ที่แล้วเนี่ยเป็นตัวละครของ tag ต้นอาโอกิรินะครับพลังโจมตีของฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มไปเลย 10% เป็นเวลา1 turn นะครับผมตรงนี้นะก็อันนี้เป็น passive ที่ได้รับ การ buff ขึ้นมานะว่าปกติมันเป็น 6% ใช่ไหมอันนี้เพิ่มมาเป็น 10% นะครับผม นะครับประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็น passive 1ดาวนะครับต่อมาเป็น passive ปลดล็อก2ดาว นะครับผมก็คือเมื่อเราทำให้ศัตรูเนี่ยติด weak เนาะก็ค่าพื้นฐานของฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5% เป็นเวลา1 turn นะครับ ก็เป็นการ buff นั่นแหละ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ ต่อมานะครับผมเป็นการปลดล็อก นะครับ3ดาวนั่นเองนะ สำหรับในการปลดล็อก3ดาวนะครับอันนี้ใส่ช่องที่5หรือว่า ใส่ช่องสำรองก็ มีผลเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเกิดตัวละครฝ่ายเราเนี่ยที่เป็นต้นโอกิรินะครับ ทำความเสียหายนะครับ กับศัตรูที่ติด fear นะครับเพิ่มเติมอีก 30% นะและเมื่อศัตรูที่ติด fear เนี่ย ใช้ skill นะครับก็จะลดความสามารถที่เกี่ยวกับค่าพลังป้องกัน 4% ซึ่งสามารถลดได้สูงสุดถึง 8% นะครับนั่นก็เป็นการ stack นั่นแหละนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็เมื่อศัตรูที่มี fear ตายนะครับจะทำการเพิ่ม level skill ของฝ่ายเราทั้งหมดโอ้โห ของดีเลยนะครับ passive ตัวนี้นะ3ดาวนะครับ ไฮไลท์ไว้เลยนะฮะก็คือเรื่องตัวของการเพิ่ม level skill นะเวลาเราฆ่าศัตรูได้นะครับ ขอแค่ฆ่าได้เท่านั้นนะก็จะเพิ่ม level skill ไปเลยนั่นเองนะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับเวลาเรารวบรวมการ์ดเป็น power burst นะครับหรือว่าเป็น3ดาวที่มีออร่านะครับ จะทำการเพิ่ม ATK 8% เป็นเวลา1 turn ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น ตัวละครที่เป็นสาย support ให้กับ ฝั่งเรานะครับที่ผมว่าเก่งมากๆเลยนะสำหรับใครที่เล่น tag อาโอกิรินะครับ ซึ่งถ้าเปิดมาเนี่ย ขั้นต่ำก็3ดาวนะครับใครแต่ถ้าเกิดใครมีงบก็ จัดเต็มๆไป6ดาวเลยนะครับผมประมาณนั้นนะก็ถือว่าเป็นตัวคุ้มค่านะสำหรับต้นอาโอกิริเอาไว้ใส่ช่องสำรองช่องที่5เนี่ยมัน boost ทั้ง damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลด พวกพลังป้องกันต่างๆของศัตรูนะครับมีการเพิ่ม level skill การ์ดด้วยนะครับเวลาฆ่าศัตรูได้ นะครับผมอันนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็นตัวหลักนะครับใช้เป็นตัวสำรองเนี่ยคือได้ผลเหมือนกันสำหรับ passive นะครับก็ ถ้าให้แนะนำจริงๆก็ใครเล่นต้นอาโอกิริก็ควรเปิดไว้แหละนะครับแต่ว่าช่วงนี้ต้นอาโอกิริก็มาค่อนข้างถี่นะครับก็ลองคำนวณดูเพชรดูตั๋วดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเปิดกันสักเท่าไหร่แต่ก็แนะนำนะแนะนำมากๆเลยนะใครเล่นต้นอาโอกิรินะครับมีประโยชน์มากๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัวละคร ที่จะเข้าต่อจากทาทาระนะครับแล้วก็ผมอยู่เซิร์ฟ4นั่นเองนะครับก็ใครอยู่เซิร์ฟหลังๆเนี่ยก็อาจจะมีเวลาเก็บ เพชรแล้วก็เก็บ เพชรเก็บตั๋วต่างๆนะครับวางแผนในการเปิดตัวละครนะครับผม นะครับสำหรับผมที่รอเล่นสาย CCG หรือว่าอันเดงคูเนี่ยก็น่าจะต้องรออีก ไม่รู้จะเมื่อไหร่นะ <laughs> จะมานะครับเอาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ